เลยครับผม อ่ะตอนนี้ก็มีไฟโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะส่องแสงสว่างตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อ่าพี่อัฐกรพี่มีโชคแล้วก็พี่จำปีนะครับ <coughs> อ่ามีโชคว่าเก่งจังค่ะ เอาอะไรเก่งเนาะ <laughs> เออเหนื่อยฮะ เหนื่อยนะขับรถทั้งวันครับ ขับรถทั้งวันเหนื่อย แล้วก็ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ยังร่างกายยังพอไหวในการขับรถนะครับ ไปก็บอกกลับมาก็ต้องบอกนะ ขอจุดธูปสิบหกดอกบอกกล่าวนะปู่นาคราชก่อนนะครับ แล้วก็ไปผมจุดพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อย จุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาหาพ่อปู่ตามตามชั้นนะ คนที่จะได้จริงๆที่นี่เวลามานะครับ จุดพระพุทธพระธรรมพระพระพุทธพระธรรมก่อน แล้วมาจุดจากพ่อปู่ตามลำดับชั้นเทพนะครับอ่ะผมจุดพ่อปู่บอกกล่าวก่อน เดี๋ยวขอโชคด้วยนะครับอ่าเราจะไม่ขอโชคปู่ แต่ถ้าสาธุสาธุเด้อแม่เด้อข้าพเจ้านายสมศักดิ์ตระกูลสุขพร้อมกายญาติธรรมสนมนิวอาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ แล้วก็รับชมย้อนหลังรับชมย้อนหลัง เช่นเดียวกันถ้าหากมาเจอคลิปนี้ในคำพูดสิ่งนี้ ขอให้แม่จุฬามณีจงดลจิตดลใจนะครับอำนวยอวยพรให้ญาติธรรมของข้าพเจ้า แล้วก็ให้ตัวข้าพเจ้าจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ต่อไปนี้เด้อแม่เด้ออืมสิขอโชคกับแม่ มื้ออื่นมีหวยหลายหวยเหลือเกินโลกมนุษย์มันลำบากแสนเข็ญอยากได้โชคสามตัวตรงๆบ่เอาหลายนะหรือว่าสิให้เป็นอ่าให้โชคอย่างอื่นกับคนใดคนหนึ่งกลับไปเข้าฝัน ถ้าให้ถ้าบ่ให้คนใดก็บอก อืมถ้าให้กับจริงๆให้หมดแหล้วเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าให้โชคนะครับ ให้โชคกับลูกหลานแน่นะครับ ลูกหลานก็มีหนี้มีสินลูกหลานก็บ่ค่อยมีเงินมีทอง เศรษฐกิจช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีเงินที่ถูกแล้วนะครับ เงินถูกๆแล้ว ให้ญาติธรรมญาติธรรมคนใดที่ถูกนะครับ ก็ขอให้ทำบุญนะขอให้เอาเงินไปทำบุญด้วยนะครับเว้าโดนหลายบางคนนี่รำคาญนะครับ ผมบอกไว้ก่อน อืม ปกติเว้าบ่เก่งดอกมื้อนี้คือยังเว้าแปดๆแท้เนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เว้าแปดๆอีหลีครับป๊าดเมื่อยก็เมื่อยครับ แต่เว้าได้เด้อบ่ฮู้เด้ว่าสิกลับแหมครับ ผมก็เลยมาจุดเทียน จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว เออ ตอนไปก็บอกกล่าวเพิ่น ตอนมาก็บอกกล่าวเพิ่นเนี่ย ก็เลยอ่ะไหนๆก็จะมาจุดธูปบอกกล่าวขอโชคซะเลย พรุ่งนี้จะได้ เอ่อ วันนี้จะได้นอนพักแบบ นอนพักแบบ เขาเรียกว่าสบายๆตื่นสายๆเนาะอืม มื้ออื่นวันอังคารผมก็ทำบุญบ้านครับแม่เฒ่ายายตังเอออุ้ย ปะระวังเนี่ยจกดีบ่หึเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจกก็ได้เนาะ <laughs> ค่อยจกเนาะเอาละสาธุสาธุเอาเด้อตอนนี้ผมจุดแล้วเด้อครับเด้อผมจุดแต่บ่ให้เห็นธูปเด้อครับแต่บ่ให้เห็นธูปเด้อเอออ่ะใครสาธุนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายคุณพี่คุณน้องทั้งหลายที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเบื้องหน้าที่ท่านเห็นคือแม่จุฬามณีแม่จุฬามณีอยู่ที่ไหนอยู่ที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เคยให้โชคมาแล้วนะครับเพิ่นว่าหลายเจ็บคอครับเจ็ดเก้าศูนย์น่าจะตัวนี้น่าจะตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาละขอสัดเจนเนาะเป็นหนึ่งก็ได้เป็นเก้าก็ได้อ๋อแม่นแม่นอ่ะเป็นเจ็ดแล้วนี่เจ็ดจะเป็นเจ็ดก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้ครับพี่น้องเออเอาตัวใดว่ากันไปครับอันนั้นของเพิ่นเด้อนะอันนั้นของเพิ่นอันนี้ของของข้าเจ้าเพิ่นมาเพิ่นมาจุดก่อนของข้าเจ้าเพิ่นมาจุดก่อนนะครับเพิ่นมาจุดก่อนอันนี้ที่ที่มื้อนี้จุดธูปขอเพิ่นเจ็ดเก้าศูนย์นะมีมีเอาเจ็ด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 เพิ่นว่าได้เพิ่นทักเด้ออันอันทั้งเพิ่นบ่ขึ้นถึงๆเจ็ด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 พุ่นน่ะจักแม่นบ่แม่นนั่นเจ็ดเจ็ดนั่นเฮ้ย <laughs> เจ็ดเก้าแปดแม่นบ่เจ็ดเก้าแปดก็ได้ครับเจ็ดเก้าศูนย์ก็ได้งวดนี้เข้าสามตัวเด้อแม่จุฬามณีอ่าอันยังเนี่ยลูกหลานจะรวมทำบุญอืมอืมพี่แดงด้วยนะครับผมไม่ได้ทักทายทุกท่านทุกคนต้องขออภัยด้วยครับพี่พี่พี่ปราณีแล้วก็พี่โสพลด้วยนะครับเนาะวันไหนจะมาอีกครับยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยครับวันไหนจะมาอีกก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับงวดไหนครับงวดนี้ก็ได้ครับงวดนี้แหละครับไลฟ์สดนะครับเนี่ยเออเป็นการไลฟ์สดอ้าวอยู่ดีๆอยู่ดีๆเทียนก็ล้มครับเอ้ยธูปก็ล้มธูปล้มนี่จะออกไหมพี่ผมถามทุกท่านทุกคนก่อนนะธูปล้มจะออกไหมเอ่อแอดเอ่อแอดเอ้ย เอฟ ซี ก็อยากสร้างบุญแต่ เอฟ ซี ยัง <laughs> ก็จังว่าล่ะพี่เอ้ยหนอก็อยากทำบุญอยู่อ่ะห้าบาทสิบบาทก็อยากทำอยู่แต่ตอนนี้ก็ยังจนอยู่บ่ว่าแต่เจ้าว่าแต่ข่อยล่ะเอ้ยข่อยนี่ก็คือกันนี่แหละบ่มีเงินบ่ได้เฮ็ดงานเหตุการณ์เนาะตั้งแต่ป่วยมาตั้งแต่ปีที่แล้วอสอแสะก็บ่ได้เฮ็ดงานอีกการคือกันข่อยก็บ่มีเงินคือกันสวัสดีครับพี่พี่แตนครับนะได้เลขหยังเพิ่งเข้ามาธูปล้มแล้วครับพิมพ์บอกเพิ่นแหน่ธูปล้มแล้ว ออกจ้าล้มเจ้ามือโอ้โห ถ้าล้มเจ้ามือนะครับจัดไปครับพี่น้องเอ้ยล้มเจ้าแม่นบอล้มเจ้าเจ็ดเก้าศูนย์อันนี้ต้าผมเห็นนะครับเจ็ด เจ็ดนี่มันเหมือนหนึ่งครับ นะมันเหมือนหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ว่าตามนั่นแหละอันที่อยู่ข้างหลังนี่ของขอเจ้าด้วยอยู่ข้างหลังถูกเนี่ยที่ห้าสามหกห้าสามเก้าเนี่ย อืม อันไหนก็พี่แต้นแคปแล้วจ้าเมื่อสักครู่ผมจริงๆผมว่าไม่มีใครหรอก ไม่ค่อยได้สังเกตเพราะว่าผมยืนนิ่งๆอะไรก็แล้วผมอยู่นิ่งๆตั้งนานอ่ะผมก็เลยถามว่าได้แคปไว้ไหม <laughs> เอาโอเคครับปิดหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวคงมีคนด่าผมอีกเออว่าทำไมไม่ใส่หน้ากงหน้ากากบางทีผมใส่หน้ากากบางทีก็เวลาอยู่คนเดียวก็ต้องเอาออกอย่างนี้นะเพราะมันหายใจไม่ค่อยออกจริงๆนะครับอืมเอาเป็นว่านะครับคงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวาไรตี้ด้วยนะครับตัวเลขที่ได้นะครับเป็นธูปที่แตกนะครับเป็นธูปที่แตกก็คือเจ็ด เก้าศูนย์ใช่ไหมครับพี่ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ <laughs> เจ็ดเก้าศูนย์ซึ่งแม่จุฬามณีนะครับแม่จุฬามณีนะครับ ท่านให้ แล้วก็ธูปเสียงทายตอนแรกผมว่าจะเอาธูปตอน ที่หาไม่เจอน่ะเจ็ดเก้าศูนย์เนาะอ๋อหนึ่งแปดด้วยใช่ไหมหนึ่งแปดด้วยใช่ไหมพี่อืม หนึ่งแปดด้วยเนาะ ตามนั้นก็ได้เด้อ เอาพิมพ์มาหน่อยเอาผมให้เวลาท่านพิมพ์มาหน่อยพิมพ์บอกหน่อยพิมพ์บอกหน่อยเผื่อคนเข้ามาไลฟ์ดูไลฟ์สดยังไม่รู้ว่าตัวไหนบางทีธูปธูปมันล้ม มันล้มอาจจะเป็นลางบอกว่าเฮ้ยธูปนี้เลขนี้ล้มเจ้า ธูปนี้จะล้มเจ้าหรือเปล่าไม่รู้ว่าเจ้ามือหวยใหญ่ หรือเจ้ามือหวยฮานอยหรือเจ้ามือหวยหุ้นหรือเจ้ามือ หวยอะไรอ่ะหวยอะไรอีกอ่ะ หวยลาวใช่ไหม อ่ะจะล้มเจ้าจริงหรือเปล่าพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้นะครับให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยถ้าออกฮานอยก็ดีออกลาวออกอะไรก็แล้วแต่ถ้าล้มจริงจริงๆ ใช่ไหม มีตัวไหนบ้างครับหนึ่ง อ่าขออภัยฮะ เจ็ด เก้าศูนย์ใช่ไหมเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สามสองก็มีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่พิมพ์มา สาธุ สาธุสาธุขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของสุขภาพก็ขอให้ อย่าเจ็บอย่าไข้ได้ป่วยใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ขอให้หายไวๆเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญขอมีโชคทุกท่านนอนหลับฝันดีธรรมะคุ้มครองราตรีสวัสดิ์ครับ